สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เช็คพลังงานหน้าไพ่กัน แล้วแต่หน้าไพ่ดีกว่าเนาะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรออกมา กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ ดูซิว่าพลังงานท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับตัวคุณ หรือมีพลังงานของใครพยายามที่จะ สื่อสารมาบอกอะไรกับคุณนะคะ แล้วแต่พลังงานหน้าไพ่เลยนะ ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน ให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วแต่หน้าไพ่จะสื่อออกมาเลยนะคะ เราอ่านไปตามนั้นเลย ถ้าดูแล้วมันไม่ตรงจริตดูแล้วมันขัดความรู้สึก เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ แต่ผู้อ่านเชื่อว่าคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ทุกคนฉลาดค่ะ ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางให้ด้วยค่ะ มาอัดคลิปที่ต่างจังหวัด ก็จะมีเสียงอะไรที่มันดู <laughs> ธรรมชาติมีไก่เอ้ยมี เสียงอะไรก็แปลกๆหน่อยนะคะ วันนี้ ก็อุตส่าห์ตั้งใจอัดคลิปให้ อ้าว เป็นพลังงานของ ความ เขาเรียกว่าหมกมุ่น เป็นพลังงานของ คิดถึงใครสักคนหนึ่ง อยู่ไหม ที่รู้สึกว่ามันนิ่งกันไปแล้ว แต่ว่าความรู้สึกมันไม่ได้ปล่อยวางจากกัน หมกมุ่นค่ะ เป็นความรู้สึกที่ทรมาน ตัดไม่ขาด ตัดยาก ตัดเย็น หรือตัวคุณเองตอนนี้รู้สึกว่า มุ่งมั่น หมกมุ่น ตั้งใจกับในเรื่องความมั่นคงและการเงินไหมคะ ตอนนี้นะ ถ้าไม่ใช่เรื่องความรัก เอาง่ายๆ อารมณ์ของคุณตอนนี้ มันอยู่ในความรู้สึกที่มุ่งมั่น หมกมุ่น ลุ่มหลง ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือ รักอะรักมาก ค่อนข้างที่จะลุ่มหลงเลยแหละ หรือไม่เช่นนั้น มันมีพลังงานของใครที่ตอนนี้รู้สึกว่าลุ่มหลงคุณ ถ้าคุณไม่ไปลุ่มหลงใครก็มีใครมาลุ่มหลงคุณ แต่นิ่งนะ เงียบนะ สิ่งที่สัมผัสได้ตอนนี้คือพวก ชาวมังกรแล้วก็ธาตุดินนะคะ ที่เด่นๆในหน้าไพ่เราตอนนี้นะ คนที่เกิด มังกรแล้วก็เป็นพลังงานของความเป็นธาตุดิน เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ หนักแน่น หนักแน่น หมกมุ่นตั้งใจ บอกได้เลยว่าถ้าจิตใจของคุณถ้าตั้งใจได้ขนาดนี้คุณรวยค่ะ ถ้าคุณมุ่งมั่นในเรื่องความมั่นคง แต่ถ้าตอนนี้ เหมือนคุณอยากจะเข้าหาใครสักคนหนึ่งไหม หรือไม่เช่นนั้นใครคนหนึ่งอยากจะเข้าหาคุณ ถ้าเงียบกันไป ถ้าหันหลังจากกันไป มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ได้ตัดขาด ผู้อ่านเห็นได้เลยว่าตอนนี้ ตัวคุณเอง พลังงานคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ คุณสังเกตพลังงานด้วยนะ ถ้าไม่ใช่เขาก็คุณนี่แหละ คนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ ผู้อ่านมองว่าคลิปนี้จะดึงดูดคนที่ใช่จริงๆเข้ามาดู ถ้าไม่ใช่ต้องเลื่อนผ่านเลยนะคะ มันเป็นพลังงานของใครคนหนึ่งซึ่งหันหลังจากกันไปแล้ว คนเก่าๆ แต่ตัดไม่ขาดค่ะ คนคนนี้ตัดยากตัดเย็นแล้วรู้สึกว่า ยังอยากเข้าหา ยังอยากได้รับโอกาส ยังมั่นคงอ่ะ ยังอยากคืนดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นพลังงานที่รู้สึกว่าคิดถึงใครคนหนึ่งมากๆนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ เชื่อว่าคุณและเขาไม่ต่างกัน ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ถ้าหันหลังจากกันไป ถ้าเงียบกันไป บอกได้เลยว่าพลังงานคุณและเขามันเชื่อมจิตวิญญาณกัน คิดถึงกันมากๆ คุณคือหนึ่งเดียวของเขา อันนี้ปิดนะคะ เพราะมันโป๊หน่อย เชื่อว่าคุณและเขาความรู้สึกไม่ได้ต่างกัน เพราะว่ามันเป็นหนึ่งหนึ่งออกมา เพราะว่าเห็นได้เลยว่าคือหนึ่งเดียว การจบกันไป การหันหลังจากกันไปครั้งนี้ ตัดกันไม่ขาดค่ะ ถ้าคุณคิดว่าการจบกันไปหันหลังจากกันไปครั้งนี้ บอกได้เลยว่าคนคนนี้อยากกลับมาหาคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ไปแต่ตัวค่ะ <coughs> โทษทีค่ะ ไปแต่ตัวแต่ใจไม่ไป ไม่ไปไม่พอนะ คิดถึงหนักมาก ทรมานเลยแหละ มันจะเชื่อมมาที่คุณด้วย คุณรู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วคุณก็ทำใจได้แล้วนะ แต่ทำไมคิดถึงตักคนนี้มากจังเลย หรือคนคนนี้ผิดปกติ นั่นแหละค่ะ ความรู้สึกของเขาเชื่อมมาที่คุณ พวกคุณตัดกันไม่ขาดนะ เอาจริง ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเงียบนิ่ง หันหลังแบบนิ่งเงียบมาก แต่มันเป็นการนิ่งเงียบที่ยังอยากพูดอยากคุยนะคะ ไม่ได้ตัดกันจริงๆอ่ะ ในใจก็คือก็แค่พยายามที่จะนิ่ง เชื่อว่าผู้อ่านเห็นเลข3เกิดขึ้นบางพลังงาน เป็นความรักที่ไม่ถูกต้อง เป็นความรักที่มีมากกว่า2คน แน่นอนค่ะ เจ็บอยู่แล้วค่ะ ถ้าเป็นความรักมากกว่า2คนมันเจ็บอยู่แล้ว อาจจะเป็นคนนึงอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว อาจจะยังไง แต่ถ้าพลังงานของใครโสดนะคะ เอาง่ายๆอ่ะ มันรักกันมาก คิดถึงกันมาก หมกมุ่นกันมากๆ ถ้าต่างคนต่างโสดนะ แต่ 80% ส่วนมากจะไม่โสด แล้วก็มีคนอื่นเข้ามา เป็นปัญหา มือที่3เอาง่ายๆ มือที่3นั้นอาจจะเป็นครอบครัว อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นเพื่อนอะไรต่างๆ แต่ผู้อ่านสัมผัสได้ว่ามีใครคนหนึ่งเด่นมาก ที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ อยากคุยค่ะ ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขอะไรเลย อยู่แบบไม่มีชีวิตชีวา อยากเคลียร์มาก อยากติดต่อสื่อสาร ผู้อ่านสัมผัสได้ถึงความ อยาก ปรารถนาที่รุนแรงที่อยากจะคุย อยากเข้ามาคุย อยากเข้ามาเคลียร์ อยากมาเริ่มต้นใหม่ รู้สึกว่ามันทรมาน กับการที่หันหลังแล้วนิ่งเงียบจากกันไป ไม่ได้รู้สึกว่า มันต้องคุยไหมอะ คือใจมันไม่ไปอะค่ะ มันไม่ไปไหนอะ มัน อยากจะเคลียร์ อยากจะตัดสิน พูด อยากจะคุย อยากจะสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย หาข้อตกลงอะไรอย่างเงี้ย เป็นพลังงานรู้สึกอึดอัดใจกับสถานการณ์ณตอนนี้ ถ้าจบกันไป นิ่งกันไป อึดอัดใจค่ะ ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกดีเลย ความนิ่งนี่มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า ไม่ง้อกัน แล้วก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจ มีความน้อยอกน้อยใจแต่จิตใจค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็มั่นคงต่อกันมากๆ แต่ก็ต้องรู้สึกว่าผู้อ่านสัมผัสได้เลยว่ายังรักกันมากแล้วก็อยากเคลียร์นะ แต่ถามว่าจะง้อไหมกลับมีอีโก้ ต่างฝ่ายดูมีทิฐิอะ มีความรักต่อกันก็จริงมั่นคงชัดเจนต่อกันก็จริงแต่ว่า มันก็อาจจะหาทางออกไม่ได้ในนั้นณตอนนี้เวลานี้มันอาจจะเกิดความน้อยอกน้อยใจ ต้องลุกขึ้นมาอยากลุกขึ้นมาเคลียร์อยากมาจัดการเชื่อว่าตัวคุณและเขาพลังงานไม่ได้ต่างกันนะคะเราสัมผัสได้ถึงความเป็นคู่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคู่ลักษณะนี้ก็ตามพลังงานของพวกคุณมีความ เหมือนกันมากๆนะคะ แต่นิ่งกัน คือเอาง่ายๆอารมณ์คือมาเต็มแต่จิตใจไม่ได้ปล่อยวางค่ะยังรักกันถ้าตอนนี้พวกคุณมีปัญหานะบางพลังงานนี้บล็อกกันไปให้อิสระกันไปหวงกันด้วยนะคะ มีการหวงกันด้วยนะถ้าสมมุติว่าเดินหันหลังจากกันไปอะไรกันไปคนคนหนึ่งรู้สึกว่าตัดสินใจใช้ชีวิตกับตัวเอง เลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่พูดไม่แสดงออกแล้วมันเห็นถึงความหึงหวงอยู่ตรงนั้นด้วยมีการแอบส่องแอบมองกันด้วยนะคะ มีแต่รู้สึกว่ายังรู้ใจตัวเองว่ายังอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยากเคลียร์อยากพูดอยากคุยมันรู้ใจตัวเองอะค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรู้แต่ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงก็ช่างอยากกลับมาหาคุณ แต่ไม่กล้า <coughs> โทษทีค่ะ พลังงานของพวกคุณเป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะ เนี่ย คุณนิ่งเขานิ่ง แต่ใต้ความนิ่งนี้โคตรอยากมาหากันเลยอะ มันเหมือนกับว่า ใจเนี่ยอยากมาหาแต่ดูไม่กล้านะคะ ดูอาจจะเป็นความมีทิฐิก็ได้ค่ะ เหมือนรักนะ แต่ว่าไม่อยากจะง้อ แต่ว่าอยากจะเคลียร์นะ แต่ดูแบบ มันนิ่งเกินไง อาจจะจบไม่สวยก็ได้นะคะ เหมือนกับอยาก อะไรที่มันเสียความรู้สึกอยาก เริ่มต้นใหม่นับจากศูนย์เลยค่ะ ตอนนี้มันมีแต่ว่าอยากเข้ามาการหันหลังไม่มีกันมันไม่มีความสุข เสียดายค่ะ เสียดาย คุณเป็นอะไรที่ดีต่อชีวิตเขามากๆ เขาชื่นชมในตัวคุณนะ เอาจริง อยู่กับคุณแล้วมันเป็นความสุขความมั่นคง คุณน่าที่จะเป็นคนที่ดูแล support เขาดีมากช่วงที่อยู่ด้วยกัน พวกคุณมีพลังงานความเป็นเนื้อคู่ เขารู้สึกว่า <coughs> เขามีความสุขเวลาอยู่กับคุณมีรอยยิ้ม พอในวันที่ไม่มีคุณเขารู้สึกว่ามันทำให้เขาได้รู้ว่าจะยังไงก็ตามเขา อยากเริ่มต้นใหม่อะค่ะ การจบครั้งนี้มันยิ่งรู้ใจตัวเองว่า มันรักกันมากแค่ไหน คุณมีค่ากับเขามากแค่ไหน มันทำให้เขาได้รู้นะคะ ก่อนหน้านั้นอยู่ด้วยกันมันเป็นอะไรที่น่าที่จะดีมาก เขารู้สึกผิดนะคะ ถ้าก่อนหน้านั้นเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรกับที่ไม่ดีกับคุณ เขารู้สึกผิด เนี่ยค่ะ จริงๆนะ พวกคุณเป็นเนื้อคู่กันนะ ไพ่เนื้อคู่ออกมาเกือบทุกใบเลยนะ ผู้อ่านสัมผัสได้จำได้ว่ามันเป็นเนื้อคู่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหม 3 คู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เสียดายคุณมากๆ พลังงานของเขา เราสัมผัสได้ถึงใครคนหนึ่งอยากจะกลับมาหาคุณ ตัดคุณไม่ขาด แล้วมีความเหมือนกันด้วยนะ คุณและเขาจิตใจเหมือนกันมากๆ คุณคิดยังไงเขาคิดอย่างนั้นนะคะ พลังงานคุณและเขาเพราะเป็นไพ่เนื้อคู่ออกมา มันเหมือนกระจกเงาซึ่งกันและกันณตอนนี้เวลานี้ที่นิ่งเงียบกันไปที่ตัดสินใจที่จะหันหลังให้กันไป เอาจริงๆไปแค่ตัวแต่ใจไม่ได้ไปเลย ยังอยู่ด้วยกัน หมกมุ่นตัดไม่ขาด แต่นิ่งใส่กันนะคะ แต่บอกได้เลยว่ามีคนหนึ่งรู้สึกว่าอยากกลับเข้ามาเคลียร์มากๆ จิตใจมันอยู่ที่คุณแล้วอะ อยากเริ่มต้นใหม่ มีแต่คำว่าอยากเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ รู้สึกว่าทุกข์ใจ แล้วก็ชีวิตดูไม่มีความสุขกับการที่ไม่มีคุณ นะคะ ดูซิว่าพลังงานคนนี้ เขามองคุณยังไง ทำไมเขาสื่อสารมาเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาหาคุณมากๆ ดูซิว่าเขาอยากจะสื่อสารอะไรมาถึงคุณ เขาอยากพูดกับคุณว่าอะไร ณ ตอนนี้นะ เขาอยากพูดกับคุณว่าอะไร เรามา เขาบอกว่าเขาเฝ้ารอคอยคุณ เขายังต้องการคุณ เขายังมีไฟมี passion กับคุณ และอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเขามองคุณผ่านสื่อโซเชียลด้วย ถึงแม้ว่าคุณจะบล็อกเขาก็ตามบางพลังงาน เขามีวิธีค่ะ เพราะว่าคนคนนี้ก็ฉลาดเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาชื่นชมคุณนะ คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างฉลาด ชีวิตของคุณเหมือนไปข้างหน้าตอนนี้ ถึงแม้ว่าคุณและเขาจะห่างกัน มีระยะห่างและเงียบกันไป แต่เขาเฝ้ามองคุณอยู่ตลอด เขายังปรารถนาดีกับคุณ เขาจริงจังกับคุณนะ ตอนนี้เขาได้รู้ใจตัวเองแล้วว่า ใจเขาเนี่ยเฝ้ารอคอยคุณและปรารถนาคุณ แล้วก็อยากจะจริงจังกับคุณนะคะ มันเหมือนได้รู้ใจตัวเองอะค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเฝ้ารอคอยช่วงจังหวะเวลาที่รู้สึกว่า เหมาะสม เขาจะกลับมาหาคุณ เขาอยากพาคุณไปทานข้าว เขารู้สึกว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขา การจบครั้งนี้ มันทำให้เขาได้รู้ว่าคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหน สิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้ คุณ โดดเด่น ดูโดดเด่นมาก ดูมีความสง่างามในตัวเอง เป็นคนที่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขามองแล้วมันดีงามต่อใจเขา คุณเป็นคนที่สามารถเยียวยาคนอื่นได้นะ บางพลังงาน ในสายงานของคุณหรืออะไรก็ตาม เป็นคนที่ช่วยเหลือเยียวยาคนอื่น และเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองทุกวันเนี้ย ขอพรอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะให้คุณกลับมากับเขาเหมือนเดิม เขารู้สึกว่าจิตใจของเขาตอนนี้เขาคาดหวังภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ช่วย เขาอยากจะกลับมา มีช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆกับคุณ ความมั่นคงความจริงจัง การห่างกันครั้งนี้มันทำให้เขาได้ชัดเจนเลยว่าคุณคือเนื้อคู่เขา คุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลส่งมาให้ คือสิ่งที่ดีในชีวิตของเขา เขารู้สึกว่ามันทำให้เขาได้รู้มากๆเลยตอนนี้ ใจของเขาจดจ้องที่อยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ รู้แต่ว่าอยากกลับมาหาคุณและต้องการคุณมากๆ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณ การจบการพังกันไปครั้งนี้มันทำให้เขาได้รู้ว่าเขามีความต้องการปรารถนาในตัวคุณมากแค่ไหน แล้วคุณคือสิ่งที่มีคุณค่ามากแค่ไหน เขาได้ประจักษ์แล้วค่ะ แล้วตอนนี้คุณดู โดดเด่น ดูดีในสายตาเขามากๆ ฉลาด เขายังปรารถนาดี เขาเชื่อมั่นว่าคุณและเขาคือโชคชะตาคือพรหมลิขิต เขาจะกลับมาหาคุณให้ได้ นะคะ ใจตอนนี้จดจ่ออยู่กับคุณ อยากติดต่อสื่อสาร อยากพูดคุย อยากกลับมาหา มา แล้ว เขาคิดที่จะทำอะไรไหมคะ เขาคิดที่จะทำอะไรกับคุณไหม เพราะมันเป็นพลังงานไพ่ค่อนข้างที่จะแรงที่ใครคนหนึ่งรู้สึกว่าอยากเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากมาเคลียร์ อยากมาพูดคุยกับคุณมากๆ เนี่ยเห็นไหมคะ พลังงานไพ่อันเดิมอันที่เราเปิดกันแรก เขาบอกว่าจิตใจของเขาตอนนี้มุ่งมั่นหมกมุ่นอยู่กับคุณ ไม่รู้เป็นอะไร เขารู้สึกว่าเขาลุ่มหลงในตัวคุณ ต่อให้มันจะเป็นความรักที่อาจจะไม่ถูกต้องบางพลังงาน แต่เขาก็รู้สึกว่า มันอาจจะเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันแล้วมันเจ็บ แต่เขาก็ยังอยากเริ่มต้นใหม่ อยากมาหา เขาบอกว่าเขารักคุณมากเลยค่ะ คนคนนี้นะ การไม่มีคุณบอกได้เลยว่า จิตใจของเขาตอนนี้ห่อเหี่ยวมาก เขารู้สึกว่าการไม่มีคุณน่ะมันเจ็บอะ เขายังต้องการที่อยากจะมาหาคุณอยู่นะ เขาบอกว่าเขารักคุณมากๆ ตอนนี้เขารู้สึกว่ามันไม่มีใครเข้าใจแล้วเติมเต็มเขาได้เหมือนคุณ จิตใจของเขาดูทรมานในการที่ไม่มีคุณ เขารู้สึกว่าเขาจะติดต่อ เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาเหงา เขากลัวมาก กลัวคุณไม่มองเขา มันเป็นอารมณ์ที่ใจเนี่ยอยากพุ่งมาหาคุณเลยนะ ถ้าก่อนหน้านั้นเงียบ เขารู้สึกว่าการหันหลังจากกันไปอ่ะ มันยิ่งทำให้เขาได้รู้สึกว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เนี่ยค่ะ จะมีการมาเริ่มต้นกันใหม่นะ จะมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ โทษทีนะคะ การทำคลิปช่องของเราถ้าแม่หมอไม่ไอ ถือว่าไม่ใช่ช่องเรานะคะ ถ้ามีเสียงไอ อันนี้ช่องของจริงค่ะ ถ้าดีๆงามนี่ไม่ค่อยจะมีอ่ะ ยังไงก็ขออภัยนะคะ ความรักครั้งนี้ถ้าก่อนหน้านั้นนะคะ เขารู้สึกว่าไม่กล้าที่จะทำอะไรเพื่อคุณ เขารู้สึกว่ากลับมาครั้งนี้เขาจะต้องทำอะไรให้กับคุณแล้ว ถ้าเขารู้สึกว่าหลังๆหล่อๆและดูอึดอัดอ่ะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาหวงคุณ เขาไม่อยากปล่อยคุณ ถึงแม้ว่าจะนิ่งจะเงียบกันไป ตอนนี้เขามีแต่ความรู้สึกว่าการที่คุณไม่แคร์ไม่สนใจเขา การที่คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มันยิ่งทำให้เขาได้รู้สึกว่าเขาหวงคุณมากๆ ดูคุณไม่แคร์ไม่สนใจเขาเลยในณนาทีนี้ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองมีเสน่ห์มากๆ มีโอกาสมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในชีวิต เขาหวงคุณนะคะ คนคนนี้รู้สึกว่าชีวิตคุณน่ะมีตัวเลือกมีทางเลือก แล้วดูไม่แคร์ไม่สนใจเขา แต่ยังไงก็ตามต้องยอมรับว่าคนคนนี้คุณคือรอยยิ้ม คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา เขาอยากพยายามเพื่อคุณและจริงจังกับคุณ เขาอยากมาหาข้อตกลงกับคุณ อยากพยายาม ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เปิดใจและคุณจะดูเมินเขาก็ตามนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณอาจจะทำอะไรคุณก็ดูไม่ ไม่ค่อยจะอะไรกับเขาแล้ว แต่เขารู้ค่ะว่า พลังงานหน้าไพ่ต้องอย่างนี้เนาะ เขารู้ว่าคุณเข้มแข็ง เขายอมคุณนะคะ คนคนนี้ยอมคุณละ เขารู้สึกว่าใจของเขาตอนนี้เขารักคุณมากเกินกว่าที่จะปล่อยคุณไป มันเป็นพลังงานของใครคนหนึ่งซึ่งรู้สึกโหยหา ปรารถนาหมกมุ่นกับคุณมากๆ แต่ตัวคุณน่าที่จะพยายามเอาตัวออกมา เพราะก่อนหน้านั้นคุณมองว่ามันไม่มีความยุติธรรมอะไรใดๆกับคุณ นะคะ ตอนนี้คุณดูเหมือนไม่สนใจ แต่ไม่ปล่อยนะ ความรู้สึกก็ยังรักกันอยู่ แต่คุณก็เลือกที่จะรักตัวเอง ถ้ามันเป็นความรักที่มันเป็นปัญหามากนัก จะให้รักมากแค่ไหนก็ต้องมีสติแล้วค่ะ ขี้เกียจที่จะต้องมีปัญหา ขี้เกียจที่จะต้องพยายาม เพราะฉะนั้น คุณพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง แล้วก็ตัวเขาเองก็เช่นกัน เขาจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณ เพื่อมามั่นคงกับคุณกลับมาหาคุณ แต่เขารู้ว่าตอนนี้คุณนิ่งเงียบ เหมือนไม่อยากพูดไม่อยากคุย ถึงแม้ว่าคุณจะยังรักเขาอยู่ ดูคุณนิ่งเฉยกับเขา เขาเสียใจและเสียดายค่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเสียดายคุณมากๆ เพราะคุณคือความสุข คุณคือรอยยิ้ม คุณคือแบบโลกทั้งใบของเขาเลย นี่คือพลังงานที่สื่อสารมากับมาหาคุณในวันนี้กับคลิปนี้นะคะ มันเป็นพลังงานไพ่ที่โหยหาดูอะไรอาวรณ์ดูหมกมุ่น ดูทรมานดีพิลึกอ่ะ เป็นความรู้สึกที่ผู้อ่านสัมผัสได้ว่ามันต้องเชื่อมมาที่คุณด้วย คุณก็จะรู้สึกทรมานเหมือนเขา เพราะเราเห็นพลังงานที่รู้สึกว่า มันดูหมกมุ่น พลังงานแบบนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่า อ้าว คุณก็อยู่ได้แล้วนะ คุณก็จะรู้สึกว่าคิดถึงคนคนนี้ขึ้นมา ในณนาทีนี้ตอนนี้นะคะ ผู้อ่านไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของท่านใด ที่ตอนนี้คิดถึงคุณมากๆ เชื่อว่าคุณก็น่าจะสัมผัสได้ นะคะ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ